SAWAD ลงไม่หยุด 20 บาทน่าสนใจหรือยัง เรามาดูกันครับ SAWAD ต้องบอกว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยนะครับเป็นแท่งแดงหมดเลยนะ มีแท่งเขียวสลับแค่แบบไม่กี่แท่งนอกนั้นเนี่ยแดงล้วนๆนะครับลงมาอย่างหนักเลยกลุ่ม non-bank จริงๆ ในช่วงที่เขาลดดอกเบี้ยกันจริงๆ มันควรจะขึ้นนะครับตามทฤษฎีตาม sentiment อะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่ารอบนี้ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับหักปากกาเซียนลงอย่างเดียวเลย SAWAD ต้องบอกว่าคือรอบก่อนหน้านี้นะครับเขาเคย rebound ขึ้นไปเนี่ยถึงบริเวณ 32 บาทเลยนะ โดยที่ low ก่อนหน้านะครับ SAWAD เนี่ยลงไปประมาณ 15 บาท นั่นหมายความว่าขึ้นไปเนี่ย1เท่าตัวเลยนะ 15 ขึ้นไป 32 แต่พอขึ้นไป high 32 ปุ๊บเนี่ยนะครับก็มีแรงเทขายเข้ามาเรื่อยๆเลย จนปัจจุบันตอนที่ต่ออัดวิดีโอนี้อยู่เนี่ยนะครับราคาอยู่ที่ 21.4 โดยที่ตัวนี้เนี่ยนะครับจะมีแนวรับสำคัญเนี่ยอยู่ 2 แนว นั่นคือบริเวณประมาณ 20 บาทจะเป็นแนวรับแรกนะครับแล้วก็แนวรับถัดไปเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณ 18 บาทนั่นเองนะครับส่วนแนวต้านด้านบนนะครับของตัว SAWAD เนี่ยตอนนี้นะครับเส้นค่าเฉลี่ย 50 วันเนี่ยอยู่ที่บริเวณประมาณ 26 นะแถวๆ25 26 ประมาณนี้นะครับเรามาดูผลประกอบการดีกว่าว่าเฮ้ยตัวเนี้ยผลประกอบการเป็นยังไงทำไมราคามันร่วงลงมาเยอะจังเลย ปี 64 ครับกำไร 4,700 ปี 65 โตขึ้นมานิดนึงนะครับเป็น 4,400 เกือบเกือบ 4,500 นะครับปี 66 โตต่อเป็น 5,000 ปี 67 กำไรค่อนข้างแฟลตก็คือไม่ได้ไปไหนก็คือ 5,000 เท่าเดิมนะครับปีนี้ไม่ใช่ปี 68 นะครับกำไร 9 เดือนหรือว่า 3 ไตรมาสนะครับอยู่ที่ประมาณ 3,700 ล้านนะครับถ้าเกิดว่าดูคร่าวๆแล้วเนี่ยกำไรทั้งปีของตัว SAWAD อาจจะอยู่ประมาณ 4,900 ล้านบวกลบ ก็แสดงว่าแฟลตอีกเช่นเคย คือกำไร SAWAD เนี่ยอาจจะไม่ได้โตแรง แต่ก็อาจจะไม่ได้ร่วงลงไปแรงเหมือนกัน คือมันค่อนข้างจะเขาเรียกว่ามาทัวหรือมาชัวคือมันอิ่มตัว มันอยู่ประมาณแถวๆตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต่อมานะครับไปดูตัว ROE นะครับ ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 14%นะครับกำไรเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นหรือกำไรเมื่อเทียบกับเงินลงทุนเนาะ นั่นหมายความว่าถ้าเราเอาเงินไปลงใน SAWAD 100 บาท ปีนึงผ่านไปกำไรประมาณ 14.4 ก็ไม่เลวนะครับ แต่ว่าถ้าดูเทียบกับในอดีตเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันลดลงนะครับ อัตรากำไรสุทธิหรือ margin ประมาณ 26 เกือบเกือบ27%คือกำไรเทียบยอดขายหมายความว่าทุกๆยอดขาย 100 บาทเนี่ย SAWAD จะกำไรประมาณ 27 ก็จริงๆก็ไม่เลวนะ ไปดูความถูกแพงครับคือตัว PE ต้องบอกว่า PE ตอนนี้นะครับคือมีความแบบไม่แพงเลยประมาณ 7.5 เท่าเท่านั้นเอง เมื่อก่อน SAWAD เคยเทรด PE 10 เท่า 15 เท่าก่อนหน้านั้น 20 เท่าสูงกว่านั้น ตอนนี้เหลือแค่ 7 เท่าเนื่องจากว่ากำไรมันไม่โต Price per book PBV อยู่ที่ 1 เท่านะครับ ก็ถือว่าถูกถ้าเทียบกับ 5 ปีย้อนหลัง แล้วก็ต่อไปเช็คล่าสุดเนี่ย dividend เงินปันผลของ SAWAD เนี่ยนักวิเคราะห์คาดการณ์อยู่ที่ 6%ต่อมีคอร์สออนไลน์สำหรับมือใหม่แจกฟรีให้นะครับ ดูได้ที่คอมเมนต์ปักหมุดเลยครับ